เฮ้ยเบียร์หมดแล้วว่ะเดี๋ยวกูไปซื้อก่อนนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวมาอืม
เขาไม่ขายให้หรอกเขาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกเวลามีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่พัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เขาไม่ขายให้คนเมาหรอกเพราะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ในปั๊มเขาไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันหรอกถ้าขายมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อะไรวะ
กินเหล้าที่สาธารณะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ไปแดกเบียร์บุฟเฟ่ต์ดีกว่าไหม
เขาไม่มีโปรโมชั่นนี้แล้วเพราะถือว่าเป็นการส่งเสริมการขายลดแลกแจกแถมมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
บ้านกันเลยเว้ย
เมาแล้วขับตายและทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งจำทั้งปรับ ทั้งจำทั้งปรับ